วันไหนวะที่เดี๋ยวรอดูก่อนบราซิลเข้าชิงก่อนจะดูครับ
เราไปเดินดูบรรยากาศหน้างานกันโอ้โหคนเยอะมากเลย ลมพัดเย็นสบายครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะเนี่ย
อิตาลีชิงกับบราซิลเปล่า
ครับผม
แฟนคลับต้นข้าวใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
โอเคสวัสดีครับแฟนคลับต้นข้าวเหมือนกันครับ
อ๋อ <laughs> ต้นข้าวนะฮะ
อ๋อต้นข้าวมายัง
ครับผม อ่ายังยังไม่เห็นผมก็ยังไม่รู้กฎการผมไม่ได้ไม่อ่า survey อยู่นั่นนะให้กำลัง
อ๋ออันนี้ลงไลฟ์ป่ะ
ไลฟ์สดอยู่ฮะ
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายเจอกันครับ
ข้างในเนาะ
ข้างในข้างใน
เออ เอาพาทุกคนมาทัวร์ บรรยากาศ หน้างานสนามฟุตบอลคิงคัพรอบนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหนี่ฮะ ที่จอดรถจอดลาก็สะดวกสบายอยู่ นะฮะ ก็เดินไปเรื่อยๆกันนะฮะ ชมบรรยากาศกัน ด้านหน้าเวที <laughs> ด้านหน้าสนามทางเข้านะโอ้โหของซื้อของขายเยอะแยะเลย โอ้โหนะครับนี่ฮะ มีธงชาติขายด้วยนะ ใครไปเชียร์ทีมไหนก็ อันนี้ได้นะฮะ สวัสดีครับตอนนี้ น้องออกจากบ้านมาแล้วนะพี่มานาอ๋อเลยครับผม เอานี่ครับมีทีวีจอใหญ่อยู่ด้านนอกด้วยเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู มีจอเดี๋ยววิธีเปิดเดี๋ยวเราจะดู ผ่านจอมอนิเตอร์เอานะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ฮะ
ติดตามอยู่ น้องต้นข้าวใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหดูตลอด
ครับผมขอบคุณครับผมอ่ะมีคนติดตามด้วยแฟนคลับ เอฟ ซี น้องต้นข้าวมาทักทายผมนะฮะ เอานี่คือบรรยากาศหน้า สนามกีฬา นี่ฮะเรามี เนี่ยพิธีเปิดเราจะดูตรงนี้นะครับดูน้องต้นข้าวร้องเพลงตรงนี้นะฮะพิธีเปิด ตอนพิธีเปิดนะ อ่า เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวไม่เห็นนะฮะโอ้โหคุ้มค่ามาก <laughs> เออ คุ้มค่ามากนะฮะ เราไม่ต้องเข้าไปในสนามเราก็จะเห็นอยู่ตรงหน้าจอนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายทอดให้ดู ผ่านหน้าจอนี่เลย โอ้นะครับคนเยอะมาก โอ้โหมืดฟ้ามัวดินคนเยอะมากจริงๆเป็นปรากฏการณ์ ที่ เห็นแล้วก็ นะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองกาญเลยนะเพราะว่า ของซื้อของขายอาหารการกินเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เนี่ยครับทุกคนครับเราจะเห็นนี่ พิธีเปิดเราจะดูตรงนี้เลยนะฮะนี่มีหน้าจอให้ดูด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ รับรองว่าเห็นต้นข้าวแน่นอนครับ เห็นต้นข้าวแน่นอน <laughs> เออ วันนี้วันที่แปดเดี๋ยวผมซื้อของไปฝากพี่มานาวันที่แปดอ๋อวัดไผ่เลียงนะโอเคขอบคุณครับพี่ละลง นะครับขอบพระคุณนะครับ นี่เห็นเห็นหน้าจอไหมฮะเออนี่ฟุตบอลนะฮะเออเดี๋ยวเรามาส่องตอนพิธีเปิดที่ตรงนี้ เออเออพี่ครับพิธีเปิดเขาเปิดกี่โมง พิธีเปิดเปิดกี่โมง
น่าจะหกโมงเนี่ยครับ
พิธีเปิดที่ว่าน้องต้นข้าวมาร้องเพลงนะ
คู่คู่นี้จบก่อน
อ๋ออันนี้เขาเตะอยู่ อ่าหกโมงครับพิธีเปิดครับทุกคน เราจะมา standby อยู่ตรงนี้ฮะเออดูหน้าจอตรงนี้นะฮะพิธีเปิด <laughs> สบายแล้วไม่ต้องเสียตัวเข้าไป <laughs> เราก็มา survey อยู่ด้านหน้านะครับนี่ นะฮะโอ้โหคนเยอะมากครับทุกคน ว้าวนะ เนี่ยทางเข้าโอ้สนามอยู่ตรงนู้นสนาม สนามกีฬาทางโน้นนะครับ สนามกีฬาทางโน้นนะครับ อ่ะพิธีเปิดเริ่มหกโมงนะครับ หกโมงเย็นนะเดี๋ยวคู่นี้จบเนี่ยกำลังแข่งกันอยู่ตอนนี้ คู่นี้จบก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับแต่คู่นี้ อ่า เรายังไม่รู้ว่าประเทศไหนนะ สุดยอดเลยครับ อ่ะมาถ่ายแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกัน อ่ะ รู้สึกว่าเดินไม่ไหวแล้วเหนื่อยวันนี้ เวียนหัวนะ แต่ว่ายังตัดสินใจว่าจะมาไม่มาอ่ะมา เออ เมื่อเช้าก็ปกติดีอยู่นะโอ้ น่าจะเป็นเพราะอาหาร นี่ครับบรรยากาศหน้าสนามนะครับ ทุกคนครับพาทุกคนมาดู นะครับ งาน เปิดนะครับ การแข่งขันฟุตบอลคัพนะครับ ที่ สนามกลีบบัวกาญจนบุรีผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับตอนนี้ อันนู้นจะเป็นโซนของกินนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน สุดยอดเลยโอ้มีคอนเสิร์ตด้วยนะ ใช่ไหมอ๋อเป็น อ่าอะไรนะเขาเรียกอะไร อ่าสปอนเซอร์ เขาเอาสินค้ามาโชว์สปอนเซอร์อยู่ตรงโน้นนะครับ เออ อันนี้ก็จะเป็นของกิน ป๊าดของกินขายดีนะเนี่ยคนเต็มเลย เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ โอ้โหนี่ครับ ของกินเยอะแยะ มาดูฟุตบอลมากินของอร่อยๆที่หน้างานได้ครับมีของมาขายเยอะเลย นี่ โอ้โห เนี่ยครับบรรยากาศงาน เอารอติดตามกันครับทุกคนครับนี่ครับ